สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Spider-Man อีกชุดหนึ่งของ Universe Beyond นะครับ ที่รู้สึกว่าโอ้โหซองอมาตย์นี่มันจะแพงมากเหลือเกินอ่ะถ้าเราไม่สามารถเปิดซองอมาตย์ได้ เรามาเปิดซองธรรมดาอย่างนี้ เราจะมี Common Uncom ใช้อย่างละเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ rare กี่ใบใช่ไหมเพราะว่าในซองธรรมดาเนี่ย คือมันก็จะไม่การันตี rare แบบซองอมาตย์ใช่ไหมซองอมาตย์ก็จะได้ rare แบบซองละห้าใบอยู่แล้ว แต่เนี่ยมันมี สามสิบ ซองก็จริง แต่เราสามารถได้ rare มากกว่า สามสิบ ซองได้ แต่จะได้ rare เท่าไหร่ ได้ mythic เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มีคนบอกว่ารอดยากนะไอ้ชุดเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า แล้วเราจะได้อะไรบ้าง ลุย ผมลองเล่น limit ชุดนี้ไปแล้วหน่อยหนึ่งอ่า ability มันมี ability ใหม่อยู่สอง ability ใช่ปะก็คือ Web Slinging กับ อ่า อะไรวะ ไม่เห็นไม่เห็น Web Slinging นี่แม่งโคตรใช้โคตรยากเลย <laughs> คือมันจะใช้ได้จริงๆเหรอวะ อันนี้เดี๋ยวผมว่าต้องรอดูว่าพวกแชมป์เขาจะใช้กันได้หรือเปล่านะฮะ แต่ผมลองใช้แล้วใช้ใน limit ค่อนข้างยาก ใช้ใน limit ยากนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าใช้ใน standard ไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังต้องหาวิธีใช้อยู่ อ่า เรามี Play Booster อยู่ในสำรับอาหาร สามสิบ ซองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรอย่างเท่าไหร่ ก็ต้องมี rare กับ mythic ใช่ไหมอุ๊พวกเราพลาดไปค่อนข้างแบบสาหัสกันเลยนะสำหรับไอเซต booster ของ Final Fantasy เนี่ย ได้ mythic มาสามอ่าละโอเค หวังว่าจะได้ mythic มากกว่าสามใบนะไอชุดเนี้ย มาลองดูกัน ลุย อ่า อันนี้คือ เอ่อ น่าจะอยู่ข้างหน้าเลยนะ ไอ้ rare เนี่ย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม โอเค อยู่ข้างหน้าจริงด้วย นี่ foil และ rare นะครับ เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห Maximum Carnage อันนี้คือใช้ใน standard นี่ลงมาคือเหมือนไม่ได้อะไรเลยนะไอ้ Attack Each Turn ที่ Bible เนี่ย คือถ้าเขาเป็น deck control อ่ะเขาก็จะไม่มี creature สำหรับ Attack ส่วนถ้าเขาเป็น deck ตีเขาก็จะ Attack เราอยู่แล้วอ่ะ โอ้เรียกได้ว่ามันเป็นการสำหรับ Commander อย่างแท้จริงครับ โอ้โห ได้ rare ใบเดียวด้วย โอเค เราไปกันต่อเลย อันนี้คือเรามานับให้ดูนะครับว่ามันจะคุ้มค่าคุ้มราคาการเปิดขนาดไหน ผมว่าเปิดไปเลยดีกว่า หวัน อุ้ย rare foil บริเวณโอ้โห อันนี้ผมไม่เห็นวิธีใช้เลยอ่ะ เออ rare ธรรมดาดิ เฮ้ย แบบนี้ใช้ได้นี่หว่า ต้องอยู่ตรงกลาง rare สองใบนะครับ โอ้โห rare สามใบดิ อ่ะ Iron Spider ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถึงตอนนี้ยังจะไม่ค่อยมีราคาก็เถอะ ผมจะให้มันตรงกลางแล้วกัน ไม่ไม่ใช่จังนะครับ และไอ Iron Spider เนี่ย ถือว่าไม่ไม่ได้ต้องหาวิธีใช้มาก ถ้าแบบไอ้ Maximum Carnage เนี่ย โอ้โห <laughs> มันจะไปใช้ที่ไหนครับ บอกผมที หวัน โอ้โห เออบอลรีพีท เฮ้ย มีสองใบ โอ้ ทางขวาเลยครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นซองจากญี่ปุ่นเหรอ มัน มันเอาแรไว้ข้างหน้า อาจจะเป็นซองจากญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามันต่างกับไอตอน pre-release นะ pre-release นี่แรมันอยู่ข้างหลัง ชิง One two อ่า common foil one rare นะครับ อะไรเอ่ย อู้ Goblin Jet นะครับ อ่า อันนี้ก็ อ่า อันนี้เป็นอะไรที่ใช้ได้นะครับ คือไม่ต้องฝืนหาวิธีใช้อะผมจะให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกัน M อะไรกัน เป็น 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 เป็นอะไรวะ แดงๆเลย อ๋อ น่าจะเป็น เอ่อ Special Guest ครับ Atomic ทิวการ์ดเหรอ โอเคอยู่ ใช้ได้ อ่ะ ไว้ตรงนี้เลย M เอ่อ พวกนี้ต้องไว้ทางซ้ายสิ ทางขวามัน mythic เราจะไม่รับ Special Guest เป็น mythic นะครับ มา land หวัน เดือน ไม่มี rare foil นะฮะหวัน โอ้โห แรงแล้ว <laughs> อ่า mythic อยู่คนใดจ้า mythic rare ไหม ไม่ rare นะครับ โอ้โหสไปเดอร์แมนนี่ ออกแบบ ability ใช้ยากนะคุณ ไม่เหมือน Final เลย อ่ะ ไป หวัน เดือน M นะครับ อ่า M แรกของเรา ดูดิ เป็น artifact หรือไม่ เฮ้ย โอ้เอ็ดดี้บุ๊กอุ้ย เป็น mythic foil ด้วย เยี่ยมไปเลย M อีกไหม ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค ไฮโดรแมน เอ่อ ไฮโดรแมน ผมให้ตรงกลางแล้วกัน ยังโอเคอยู่นะ ยังเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดวิธีใช้เยอะ แล้วก็อยู่ในคอร์สที่สามารถใช้ได้ Uncom foil rare อืม Agent Venom เหรอ เฮ้ย อันนี้ผมให้ใช้ได้นะ คือมันเป็น เอ่อ draw engine นะครับ เป็น draw engine ที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้มีแฟตกับเมเนส คือถ้าตัวอื่นนี่มันก็ มันก็เคยมีในประวัติศาสตร์เยอะเลยนะ ไอ้ที่ non-token ตายแล้วได้ draw การ์ดจั่วหนึ่ง life โอเค Mythic ออกมาเยอะๆหน่อยได้ไหม อุ้ย พูดถึง Mythic Mythic ก็มา เยี่ยมไปเลยคุณ Mythic เฮ้ย artifact เหรอ ใช่เหรอคุณ โอ้ Venom นะครับ ไม่ใช่ artifact ครับ อันนั้นเราเพ้อไปเองนะครับ โอเค Venom นี้เหมือนจะเป็น อะไรวะ เป็นเป็นรองแค่ เอ่อ The Soul Stone นะครับ ตอนนี้ Mythic จะหมดแถวแรกแล้วนะครับ Mythic มาสองใบ ถ้าเราไม่นับ foil Mythic ก็มาแค่หนึ่งใบ Mythic ใหม่ไหม ไม่มีนะครับ อืม Symbiote Spider-Man นี้ผมให้เป็นอะไรที่ใช้ได้นะ ถึงตอนนี้ยังไม่มีราคาก็เถอะ แต่ผมว่ามันอยู่ได้ เออ แล้วก็มี ability หลังจากความตายด้วย ผมคิดว่ามันน่าอยู่ตรงกลาง อันนี้คือพยายามไม่หลอกตัวเองนะ เพราะว่าอันที่ใช้ได้ก็ต้องบอกใช้ได้ อันที่ใช้ไม่ได้นี่คือ โอ้โห อย่าไปหาเหนื่อย หาวิธีใช้เลย แหลนะครับชิงอ่า Spider-Sense อันนี้เป็น rare ที่ใช้ได้นะครับ อันดับก็ไม่ไม่ขี้เหร่อ่า rare ใบเดียวนะ land เวแลน ไอแลนด์เยอะจังวะ M ไหมโอ้ย M มา M มานะครับ อันดับที่ร้อยแปดอะไรก็ไม่รู้ ดูข้างบนดิ เขียวเหรอ ไมโมราเลสหรือเปล่าวะ น่าจะใช่ <laughs> นึกตัวอื่นไม่ออกแล้ว Double M อะไรกันนี่ศูนย์หกหกนะครับ ดูข้างบนก่อน มีอยากด้วย อะไรวะ เอ้า เวนนอมเหรอ เฮ้ย The Soul Stone <laughs> รอดแล้วกู <laughs> ได้ The Soul Stone แล้วนะครับ เอ่อ Mythic ออกเป็นใบที่สี่นะครับ The Soul Stone มันเลี่ยมเละเลยไหลจริงๆ โอ้โห ถ้าใครถ่ายแถวแถวนี้ไปนะ ถ้าไปเปิดที่ร้านเนี่ย แล้วก็ ก็พอแล้วแหละ แค่แถวเดียวก็น่าจะให้ร้านเปิดได้แล้วอะ เออ The Soul Stone ก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องหาวิธีใช้นะครับ ใช้ได้เวอร์ แหละนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เป็นที่ติดหลังด็อกออกนะฮะ ใช้ได้นะ ไล่หนึ่ง แล้วก็ตัวไล่ห้าลงมาติดฟรีเนี่ย โคตรโหด อ๋อ ซีน ซีน อืม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไอ้ Special Guest เนี่ย เอ่อ เขาบอกว่าออกหนึ่งส่วนยี่สิบห้า แสดงว่าส่วนใหญ่อะ มันจะมีบล็อกละใบ บล็อกละสองใบก็มีนะ ผมเคยเปิดได้ แต่ว่าเป็นส่วนน้อย ก็คือมันจะเหลื่อมกันไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วบางบล็อกก็จะมีแบบสุดยี่สิบห้าที่สองที่สองอะไรพวกนี้ มันก็จะมีโอกาสได้อีกใบหนึ่ง แต่ก็ของกากมันเยอะ มา เรามาดูต่อกัน อือหือ ใบนี้เหรอ ใบนี้มันก็พอไหวอยู่นะ แต่ว่าค่าไล่นี่มันหนักเหลือเกินนะ อืม เอา เอาเป็นว่ายัง ยังไม่ตัดสินใจก่อนนะว่าใช้ได้หรือไม่ได้ เอาไว้ทางซ้ายก่อนแล้วกัน one two ปึ๊บ แล้วนะครับ โอ้สไปเดอร์แฮม ไปซ้ายเลยพี่ อะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาตลกเหรอ คุณเห็นผมเป็นคนตลกหรือไง แลมาใบเดียวด้วยนะ สไปเดอร์แฮมเนี่ย เป็นซองจุงมากครับ แลนะครับ อืม กล้องนี้ ability เป็นที่น่าจับตามากครับ ต้องอยู่ตรงกลาง คือ ability เนี้ย มันเคยทำผลงานไว้บ่อยนะ เออ ก็คือสมัยก่อน ability พวกเนี้ย พวก copy trigger อะไรพวกเนี้ย มัน มันใช้ได้อะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน pattern ที่มันทำซ้ำอะครับ มันก็หมายความว่าก็น่าจะใช้ได้ในอนาคต ตอนที่ยังไม่มี deck ก็ราคาจะแค่นี้แหละนะครับ ชึ้ง โอ้โห บอกอด่าแรงนะครับ อืม สองใบ เฮ้ย Lady Octopus ใบนี้ใช้ได้นะครับ ใบนี้เป็น เอ่อ ไอ ไอที่ put creature artifact อะ จำชื่อไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นสีฟ้าแทน เฮ้ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย M ใบที่ห้านะครับ อะไรสักอย่าง โอ้ Imposter Syndrome มีอีกใบไหม ไม่มีแล้วนะครับ Imposter Syndrome นี่ก็น่าจะเป็นใบที่ใช้ได้ใน อี ดี เอส นะฮะ M ไหมสิ ไม่มานะครับ โอ้โห ชาวเมือง cheer up ชาวเมือง cheer up นี้ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนดีนะครับ แม่งให้มันให้คู่ต่อสู้ด้วย โอ้ ซ้ายเลยน้อง ไปดูซิ มีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในซองนี้หรือไม่ โอ้โห สิงใบที่สอง หมดแล้ว โอ้โห ซองนี้จุงมากเลยครับ โอเค เราหมดแถวที่สองแล้ว ก็เหลือสิบซองเนาะ M หรือไม่ ไม่ใช่ M อะไรดาวๆ อ๋อ แซนแมน สองใบ โอ้ Origin of Spider-Man นะครับ จุงทั้งคู่ จริงๆไอ้แซนแมนเนี่ย มันก็เป็น rare ที่ใช้ได้นะ แต่ rare ประเภทนี้ เหมือนกับว่ามันผ่านการทดสอบมาหลายทีแล้วว่า ถึงจะใช้ได้ก็ตาม แต่ราคามันก็จะไม่หนีไปจากเหรียญสองเหรียญน่ะ อ่ะ ผมให้แซนแมนตรงกลางแล้วกัน ผมคิดว่าแซนแมนเป็นอะไรที่ใช้ได้ แต่ไม่แพงโอเค เราผ่านเสร็จสองส่วนสามแล้วนะครับ โอ้ The Spot The Spot นี่ เป็นการ์ด Exile การ์ดกู้นะ โอ้ ความเมไว้ The Spot จะไม่มีที่อยู่ครับ ค่าไล่เท่านี้มันเยอะเกินอ่ะ deck control ก็คงไม่ไม่ใช้กันนะ deck control นี่จะใช้ในแบบที่เด็ดขาดไปเลยอ่ะ M ใบที่เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า M ใบที่หกนะครับ อุ้ย ได้ M เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ด็อกเตอร์ออโตปุส เป็น M กลางนะครับ ค่าไล่มันเยอะไปสำหรับวีดีแค่นี้ ไม่ ไม่น่าจะใช้กันได้ เป็นคลิปไว้สำหรับประกอบการตัดสินใจนะครับว่าจะเปิดอะไรนะ เปิดบล็อกดีหรือเปล่า ถ้าได้แรขนาดนี้ โอเค โอ้ ลิซ่า ลิซ่าก็ผมให้ tier เดียวกับแซนแมนนะ ก็คือ ถึง ถึงจะใช้ได้แต่มันก็จะไม่แพง <laughs> ให้ลิซ่า ลิซ่าให้ตรงกลางแล้วกัน ผมชอบสีเขียวเป็นการส่วนตัวขอลำเอียงหน่อยได้ M เยอะเหมือนกันนะ โอ้ rare Kraven the Last Hunt กลับเป็ดครับ rare สองใบ มา Ultimate Green Goblin อันนี้ใช้ได้ครับ เราเหลือหกซองสุดท้าย ดูสิ จะได้ M อีกใบหรือไม่ ไม่ได้ M ไม่เป็นไรนะ แต่ขอ Multiversal Passage ได้ปะวิ rare อือหือ ใบที่สอง โอเค Shadow of Goblin พอถูถ่ายอยู่ Common Foil ไม่ใช่ M นะครับ โอ้โหคาเว่นมา มาทั้งท่ามันมาทั้งตัวจริง เออ แหลไปเดียวนะครับ สี่ซองสุดท้าย จะมี M ออกมาให้เราดูอีกหรือไม่ Common แล้วนะครับ โอ้โห Radiation Spider เออ อันนี้มันเหมือนการ์ด search บวก deathtouch อะ ผมว่ายังเฉยๆอะ คือแบบมันมันไม่ได้ search ได้เยอะขนาดนั้นนะ search Spider นี้ค่อนข้างเฉพาะทางมาก ผมว่าแทนที่จะใส่ใบนี้ ใส่ตัวที่เราจะ search เลยดีกว่า ยิ่ง Spider นี้แบบหา deck อยู่ยากมาก M ไหม M มาอีกมาสักใบ โอ้ มอลัน มอลันนี่ผมไม่รู้จักเลยนะ ใครก็ไม่รู้อะ แต่แต่แต่มันอยู่ที่ใช้ได้ไม่ได้ใช่ไหม มอลันเนี่ยใช้ได้นะ ผมว่าได้ control นะใช้ปิดเกมได้แบบอือหือ สมัยก่อนผมเคยเห็นการ์ดแบบนี้นะไล่เอ็กแล้วกระโหลกกระโหลกกระโหลกอะ แล้วก็แบบ อืม มันจะลงมาแบบไม่มีพลังพื้นฐานนะครับไอเนี้ย ต่อให้ไล่สองก็ได้สองหนึ่งอยู่อะ เรียกว่าว่าโดน buff มาจากตัวที่เป็นสมัยก่อนผมจำได้เลยซาเวียคามิกาวะเป็นชาวนาชูมือ Common Foil หุ้ย M ใบที่เจ็ดนะครับ ดูดิ เหมือน multicolor เลยถ้า multicolor นี่ โอ้ Mister Negative เอ่อผมเคยเห็น deck ที่ใช้ deck นี้ใบใบนี้แล้ว ใช้กับ Anti-Venom ครับ control แล้วก็ขุดมาสลับ life เรากับเขา เป็นการปิดเกมที่ดี สองสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค อิเล็กโต เป็นซองสุดท้ายที่ดีครับ มีอะไรอีกบ้างวะ และสองใบ คาเนตนะครับ คาเนตนะเฉยๆแต่อิเล็กโตมันคือใช้ได้ หมดแล้ว โอเคนะครับ จากผลประกอบการเราได้ rare ประมาณ สี่สิบ ใบนะครับ รวม Special Guest ด้วย หนึ่ง ใบ แล้วก็เอ่อ Mythic อีกประมาณ เจ็ด ใบนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น บล็อกสำหรับ Play Booster นะครับ ที่หลายคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะคุ้มค่ากว่าซองอมาตย์ก็ได้ เพราะว่าบางคนก็ทุนไม่ถึงใช่ไหม อันนี้รู้สึกดีนะ เพราะว่า Final Fantasy เนี่ยผมได้สาม Mythic อะสาม Mythic เองนะคุณ เทียบกับอันนี้คือเหมือนกับโอ้สามเท่าได้มั้ง เกือบสามเท่าเออ ก็เป็นข้อมูลสำหรับให้ทุกคนตัดสินใจนะครับว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิด Play Booster หรือ Collector ดีกว่าอะไรพวกนี้ แต่ส่วนตัวผมอะอย่างเดียวเลยคือ ดวงคุณได้ไหม <laughs> ถ้าดวงได้ก็โอเค ถ้าดวงไม่ได้ก็ไม่ไหวเหมือนกันสำหรับผมนี่เอ่อเรียกได้ว่าน่าจะโอเคนะ เพราะว่าบล็อกนี้มันมี Soul Stone มามาหนึ่งใบใช่ปะเออถ้าไม่ได้ Soul Stone นี่เหมือนจะเจ็บๆอยู่เหมือนกันนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ เปิดแล้วหรือเปล่า หรือว่ารอดูข้อมูลอยู่ว่ามันจะได้หรือไม่ ยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าเปิดแล้วเจ็บรอดหรือว่าจุ้งนะครับ สำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ